สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับการ ที ซี Gamer ที วี Channel ครับอยู่กับผม ที ซี จี นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเชิญคนหนึ่งนะครับไอคนไทยรับเชิญเสียใครครับ
สวัสดีครับ Roo Gamer นะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จะมา cast Slender Wolf นะครับ ว่าเป็นเกมคล้ายๆ Slender Man นะครับ เก็บกระดาษ สิบเอ็ด แผ่น ก็ เออแค่มันจะเป็นหมาป่ามาแค่นั้นแหละ
จิมยาบอกให้ไปอย่างนี้ ยาบอกให้ไปอย่างนี้ไป
นะครับ
ตามยา
เอ่อ วันนี้ก็มาหลอนมาสยอง
ดูยาไป
หลอนหรือสยองดี
ย้อนย้อน
<laughs> เออส่งท้ายสงกรานต์นะคะ ปิดสงกรานต์พอดีเลย วันนี้วันที่สิบห้า
โอ้สบับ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 เฮ้ยลืมไปกดชิปเยอะเดี๋ยวมันไงนี่
โอเค แต่ วันนี้มันมันขนมันมันขนขนลุกจนคนจน
นั่นไง ไม่เดินไม่ได้เอาชิบหายเอาเดินแล้ว
จนกูขนลุกแล้วเนี่ยจนปล่อยมุกไม่ออกแล้วเนี่ย
คนรวยหัวกุ๊กไอ้เหี้ยคนลุกหัวกรว
โอเคครับส่วนหน้าตาของ Slender Wolf นะครับ
ย
เกมนี้เราสามารถเดินชิวได้นะครับ ปิดไฟยังได้เลย กดคลิกขวากดชิปเป็นการวิ่งเป็นการวิ่งนะครับ โอเค
จึงเปิดไฟไปเดี๋ยวกูปิดเอง
ปิดเพื่อ
จะได้ไม่แห่กู <laughs> เราเล่นเราเล่นอ่าเปิดละเปิดละ
โน่นเครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบิน
ไหนวะ
นี่ทางนี้ทางนี้
ไหนมึงอยู่ไหนอะชิบหายละไหนวะ
นี่ ไม่ใช่แม่งแห่มาไอสัตว์ชิบหาย
จิมข้างหลังยังไม่มาเครื่องบินเอ้ามึงเห็นดิยังไม่เห็นดิเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวโดเองเดี๋ยวมึงตายก่อนอีกไอ้เหี้ยไอ้ตากล้องตายหลังอะ
อ๋อ ชิบหายแล้วกูไม่อยากอยู่คนเดียว
เอ้ากูกูอยู่อีกข้างหนึ่งของเครื่องบินอะ
เกมนี้มันถ้าเล่น ถ้าเล่นไปนานๆแล้วมันจะไม่น่ากลัวเลย
กูอยู่ข้างในเรือบิน
เรือบินพ่อง
<laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรแดงๆหันหลังไปดูดิเอาไปไอ้สัส
โอ้อะไรแดงๆตัวใครตัวมันกลับบ้านหนีหนีหนี
จิมอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตามกูมาดิ
กำลังตามอยู่
เออมาแล้ว
เราอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวแชทเออเอ้ย เห็นอะไรแดงๆเตรียมรีบวิ่งแล้วก็อย่าเดินไปทางนั้นนะคะ
บวกแม่ง
รู้ไหมทำไมทำไม เพราะมันมีออร่าสีแดงที่เป็นกลิ่นปากของมันนะ
เนี่ยเจมตรงนี้มีไอ้นี่หมาหมุนอยู่จำได้
จำทางไว้เหรอ
หมามวยหัวกุนไม่ได้จำ <laughs> พูดเล่น
เราอยู่เราอยู่ไหนกันนั่นเนี่ย
ภูเขามั้ง
เกมนี้ระวังนะครับ หมาป่ามันจะบิงได้หรือเปล่า
ตอนนั้นอะจิมไม่จิมไม่เห็นอยู่ข้างหน้าจิมไม่หัน
มึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเร็วๆหน่อยดิ
จิมปิดไฟดิอุ้ยอุ้ย
ปิดทำไม
อะไรเมื่อกี้อะไรขาวๆเฮ้ยนั่นไงโหบอกแล้วจำได้
อย่าอย่าแห่นะสัตว์ กระดาษแผ่นที่สอง
กระโดยหัวกระโดยหัวกาดไอ้สัตว์
เอ้ย
โด
เราเมื่อกี้มึงก็ตายตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เอ้า
กูไม่ได้โด
กูโดเองก็ได้อ้าวโอเคโดแล้ว
<laughs> จิมเก็บดิ เก็บเออ
อย่าปิดเด้มันดูข้างหลังซิ
ไม่
งั้นมึงเดินไปนะอย่าเลี้ยวนะไอ้สัตว์
อืม
กูหันเองเอาเชี่ย
กูดูไปข้างหลังเนี่ยแม่งเหมือนเมื่อกี้อีกไอสัตว์ไอ้เหี้ยหันไปไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
อืม
ทางนี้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 
เกมนี้แนะนำว่าเล่นทั้งสี่คนดีกว่าเพราะมันจะได้กลบเกลื่อนความกลัว
เดี๋ยวกูอุ้ยนั่นไงหุบเขาจิมตามมามึงอย่ามึงอย่าแยกนะเว้ย
เชี่ยอะไรแดงๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมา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 ตาม
ถ้าผมกล้าหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะคะชอลีเพิ่งเล่นเหมือนกันเพิ่ง test กันเลยเนี่ย ไอ้ test
ไม่ได้เทสไอ้เหี้ยบวกเลย
test test ตั้งแต่เมื่อวานเฮ้ยกูเหนื่อยชิบหาย รอกูด้วย
เดินก็ได้เดินก็ได้
เดินเดิน
วิ่งมาเองนะ
เกมนี้เราสามารถเดินชิวได้นะครับอย่าหันหน้าไปมองมันแค่พอแค่นั้นพอละ
ไปเปิดไฟมาเป็นแค่เต็มหน้ามึง แต่กล้องจริงแต่กล้องนำไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่อยากจะนำ
เฮ้ยนี่กู
เข้าใจปะ
มาถูกภูเขาวะเนี่ย อ้าวกูไม่ได้เดินมาตรงภูเขานี่
ใช่ปุ๊บ อยู่ไหนอะเอาไอ้เหี้ยไม่ไม่รอเลยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
กูอยู่ข้างๆมึงไอ้สัตว์ กลัวเหี้ยอีกอะมีกูอะ
มีกูถ้ากายถ้าตายก่อนนะไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยอู้
อะไรอะไร
โอ้ เออถึงว่ามันเจอยี่เลย
อะไร บอกแล้วอย่าหันหลัง
อ๋อ
ตายเหรอ
ยังไม่ตาย
โอ้คิดว่าตายจิม
ตามมึงอยู่อะ เกมนี้อย่าทำประแจตกนะ
อืม
แล้วก็อย่าหันหลังมันเป็นอันตรายต่อชีวิต
เอาเบะ
โผล่มาไม่ถงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
แม่งเป็นเบะ
โอเคเราเจอได้ที่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
เอาไง ให้กูล็อกเข้าปะ
บุก ไม่
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้
จ้วง
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ต้องเดินอ้อม
เอาทะลุทะลุไปไม่ได้อะ
ไม่ได้มัน เอา
อ๋อนี่ไงทาง
ได้เจอไหมอย่าดักนะมึงไอ้สัตว์
เจอเจอเจอ
Slender Wolf
เอาออกออกออกตรงนี้
นี่จะได้จะได้กระดาษเจอแล้ว
ออก เออเก็บเก็บเก็บ
มาแล้วสาม
เออรออยู่
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างอ่ะ เห็น
ข้างไหนวะโอ้ เอาหัวแล้ว เนี่ยข้างมึงเนี่ย
อยู่นี่ บอกแล้วอยู่ข้างไอ้สัตว์ บอกอยู่ข้าง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวเชี่ยนะวะ
ตามกูอยู่ไหมเนี่ยมึงอะ
ตามอยู่
บอกข้างๆมึงไปไหน
พาไปเจอ Slender Wave
โชคดีเฮียมึงอะเจอ
นั่นไงนั่นไงอะไรอะไรประเด็นแดงๆนู่นน่ะ ไอมอนอย่าเดินเลี้ยวไปทางโน้นนะ
ดุ้ง ดุ้ง
อย่าอยู่
ดุ้งดุ้งเลย
วิ่ง ไอมอนอยู่ไหน
เชี่ย ปัดเมาส์เลย
อยู่นี่
ดุ้งดุ้งดุ้ง
แม่งโผล่ในต้นไม้ เฮ้ย
กูดุ้งไอ้เหี้ย
แม่งบิงในต้นไม้
ไอ้เหี้ยเดินดีดีไอ้เหี้ย
แม่งบิงในต้นไม้
กูดุ้งเลย
เมาส์สะบัด
<laughs> ดุ้งเลย
เมาส์สะบัดเลยมึง
เฮ้ย
อืมเดี๋ยวมาข้างหน้านะมึงไอคนข้างหน้าอย่าตายก่อนเหรอจะให้กูนำ
อืมกูเนี่ยดีละไอ้เหี้ย กูนำแล้วมึงแล้วมึงจะไม่รอดนะสัส
อ๋อ
ไป
อืมหกนาทีเพิ่งได้สามแผ่นเอง
อืม
ไปหาไปที่ภูเขาเนี่ย
หุบเขา ไปนู่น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 มันนี่มันนี่มันนี่
วิ่งวิ่งเลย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 
ไม่ใช่แค่เต็มหน้ามึงเหมือนตอนนั้นไอ้เหี้ยวิ่งเข้า เกือบถึงหุบเขามันเต็มหน้ากูเลย
เออไอมอนกูเหนื่อย
เออเดินหน่อย
ถ้าเสียงเบาไปหรือดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
อุ้ยคันหูไอ้สัส
เอาลงเฟซดีไหมเนี่ยเอาลงเฟซหรือลง YouTube ดีไหม
ดูดีกว่า
เออ YouTube ไป YouTube
กูเอาลงอยู่
ค่อยเดินนะค่อยเดิน
จิมวิ่ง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 
วิ่งไป
แล้วก็หยุด
หึ
มันมีกระดาษติดตรงต้นไม้อยู่สองสามอันด้วยนะ
อ่า
เท่าที่กูจำไม่ผิด
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มันจะเป็นจุดเด่นในพวกนั้นอ่ะไอ้พวกที่มันอยู่ตามแผ่นกระดาษอ่ะอยู่ตามไหมเนี่ย ตาม
ดู ดู
โอ้
ดูอีกแล้ว
กูสะดุ้งเลย
ดูอีกแล้วโอ้วิ่งวิ่งไปหาภูเขา
เข้าภูเขาไป
ภูเขาบุฟเฟ่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อืม
จิมอยู่ไหนอันนี้มันนี่
อยู่กูอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
กูเหนื่อย
อยู่ไหนวะ
นี่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่กันอะจำได้
พอเหอะไปเหอะ
ฮะ
ไปเหอะไปเอากระดาษเถอะเสียเวลา
เออไปก็ทำไมตรงนี้มืดวะ
รอกูด้วย
ไฟฉายส่องไม่ถึง
เกมนี้ก็หาโหลดกันได้เล่นกันใน Unity หรือเปล่าไม่ไม่ใช่หาโหลดกันได้ใน Google แล้วก็วิธีจอยก็ฮามาชิ
เราเจสตัสดีกว่า
ฮะ
เหรอเตตัสไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง stamina เว้ย status บ้านมึงอะ
นี่ทางนี้ทางนี้เขาซอกนี่ไง
เก็บเลยเก็บเลย
โด โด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  ตกใจไปเร็ว จิมบอกว่าจะโชคดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เพื่อนมึง
เดี๋ยวกูเดินรอบๆเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกแล้วกันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหน ไม่รู้อ่ะอ๋อกูมาอีกอีกของซอกนึงอ่ะมึง
อยู่นี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
นี่อยู่นี่หลังอ่ะ
เออดีตามมาตามอู้หลังมึง
เดินไปเดิน
หน้ากูหน้ากู
<laughs> แค่นั้นหลังมึง
เออมันจริงๆกูหันไปแม่งอยู่ข้างๆมึงเลยอะ
ชิบหายเหนื่อยแล้ว
อยู่ข้างๆเลยแล้วมันก็บิงมาหน้ากู
เหนื่อยอีกแล้ว
มึงไม่ตายได้ไงวะมึงอยู่ข้างๆมึงเลย
ก็กูไม่ได้หันหน้าไปมองตามันนี่
ยังบอกด้วยโยวสับ
มาผิดเรื่องไม่มีอะไรจะปล่อยมุกใช่ไหมเนี่ย
ปิดไฟ
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวระวังมันโผล่มาแดกหัว
พวกกูปิดไฟดีกว่าปิดไฟแล้วมันจะมองหาง่าย มันกระดาษจะเออ
กระดาษจะเรืองแสงกระดาษพิเศษพิเศษ อืม มืดชิบชุดสุด เอ๊ะ
หึ
มันวิ่งวิ่ง
วิ่งไม่ได้อะไตไตตันหมด
ให้ทันพ้อง
อืม
อยู่ไหนเนี่ย
อืม
อยู่ไหนมึงตามกูอยู่ปะเนี่ย
อู้อู้ข้างๆกูอู้
โอ้โห
อู้
เราเดินชิวกันทำทำเป็นตีมึนเดินชิวไปเถอะปะ
อืมเมื่อกี้ข้างๆกูอะเห็นแขนมันวิ่งมา
กูก็นั่นไงนั่นไงนั่นไงประเด็น
อยู่ไหน
ข้างๆกูเลยวิ่งวิ่ง วิ่ง เก้านาทีแล้ว
ถ่ายได้กี่นาที
เออเก้านาทีแล้ว
มึงก็ถ่ายได้กี่นาที
สิบนาทีแล้ว โอ้ ตัวเชี่ยอะไรบิงมา
หันหลังดิหันหลังดิ
ไม่หัน
ตายห่านตีเพลง กูวิ่งผ่านมันไม่ได้ไง
เอากูตายเลยเอา
เอาตายเลย
ตายเลยอยู่สงสัยมันบิงมาข้างหน้า โอเค
วิ่งผ่านมันไปอะไอ้เหี้ย
แม่งข้างหน้าเลย โอเคเรามาดูคุณ Roo Gamer เล่นกันนะครับตากล้องตายหาแล้ว
แม่งทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคาได้จะเอาแม่งมาเล่นสี่คนเลยครับเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมันหายไปไหนเมื่อกี้เห็นควันแดงๆ จะสละชีพประชาติหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งยอมแพ้เด้
กลัว
สี่แผ่น
มันมืดดีละ
มันมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
จะโผล่ไปบิ้งหน้าตานั่นไงนั่นไงเห็นไหม
อือหือควันแดง
วิ่ง วิ่ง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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เดี๋ยวคลิปหน้าทำเซรีทับปี้ <laughs>
เฮ้ยถ้ามีหมาป่าบอกเลยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรข้างๆกู
มึงเปิดไปเถอะ
ไม่เอาเดี๋ยวกูตาย
มันก็เหมือนกันน่ะ เกมนี้แนะนำกันเล่นกันสี่คนดีกว่าหรือว่ารวมกันตายหมู่แยกกันตายทีละคนก็อย่างเงี้ย
เดิน แยกกันดีกว่า
แยกกันตายทีละคน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีกูตันไอ้สัส
เกิดอะไรขึ้น
หยุดหยุดไม่ได้
เปิดได้เปิด
อยู่ดีมันหยุดเดินอะ อืม ลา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 ให้ไปวิวน้องไอ้เหี้ยใหญ่กูเอาไปแจฟาดหัว
เอาว่าแจงัดปากมัน
<laughs> สวนทวารหนักไอ้
อุ๊บเฮ้ย นั่นไงเมื่อกี้มึงเห็นได้ไหม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไม่รีเพย์ให้ดูเมื่อกี้ใคร อยากเห็นเมื่อกี้คุณกรุณาย้อนกลับไปดูนะคะ
อือหืออะไร
เมื่อกี้อะไรตาแดงๆ
เมื่อกี้อะไรควันแดงๆเฮ้ยโยซับ โยซับไหนวะเอาไปไหนวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออเออไหนกูจะวิ่งไปหามัน
นั่นไง
โอ้โหมันไม่กล้าทำอะไรกูเนี่ยกูเก่งไอ้เหี้ย
วิ่งนะครับ
มันเพื่อนกูไอ้เหี้ยเจ๊
เนี่ยเพื่อนมึง
อืมเพื่อนกูเพื่อนตำนานด้วยสัตว์
มือตำนานแมงวากใส่
อืมตำนาน ตำนานในดงป่าสัตว์ตับรับยงเนี่ย
นับ
ข่มขืนแล้วยืนเรายืน
ยิ้ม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 
ยืนตาแดงหัวไอ้เหี้ย
ยืนตาแดง
ตาด้วยหัวแกง
มี อย่าผวน
ลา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 
หมี
ไม่มีใครสามารถทำอะไรข้าได้เอากลับมาตรงเครื่องบิน
หมี วิ่งไปเรื่อยๆ หมีบีบอย
วิ่งไม่ได้ยอมดีกว่า
เออ เออ
แล้วจะโยสอบ
นะมึงโผล่เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
What's up man
โยสอบโยสอบ
เออ เอา จบคลิปเฮ้ยแค่นี้เลยจบเลยดีกว่า
โยสอบ
What's up โอเคก็ ที ซี Gamer ที วี Channel ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละไว้เจอในคลิปหน้านะครับ อ่า โอ้ย สุดยอดมากใครจะโหลดเล่นก็ไปโหลดใน
โยสอบ อันเนี้ยเก่งมาก
Google มาเล่นได้เลยนะครับ เพราะ อือหือ ไม่รอดจริงๆว่ะ โอเคไปละ บ๊ายบาย เจอปืน